I'm in love with the shape of you.
Oh my god! Wow!
วันนี้นะเราจะมาออกล่าวาฬนะครับทุกคน อยากจะมาเล่าให้ฟังนะเบ็ด 750,000ที่มีอัปเดตมาใหม่ มันโกงแค่ไหน ไม่คิดว่ามันจะทำได้แบบนี้ ถ้าไม่มีคลิปนะครับ ทุกคนต้องคิดว่าผมดูปลาแน่ๆ ลองมาดู เดี๋ยวขอวนเรือก่อนนะครับทุกคน หาเหลี่ยมดีๆครับ เพื่อที่จะให้มุมกล้องนี่มันแบบสวยๆนะ มีปลาฉลามวาฬเกิดนะ แล้วก็ฉลามขาวเกิดนะ เอ็ดไวท์ชาร์กนะ แล้วก็มี ฉลามหัวค้อนเกิดด้วยนะ ในแมปเดียวเนี่ย เกิดทั้งสองแบบเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองตกดู แนะนำเลยครับเบ็ดตัวนี้เลยครับ นี่ เดี๋ยวขอ ทำแบบตกเร็วๆแล้วกันนะ ออกคลิปเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาในการดูนะ รอดูจังหวะนี้นะ คนต้องไม่เชื่อแน่ๆเลย ปลาวาฬมันยังไม่ได้กินเลยนะครับ ดู ได้มาเฉย ผมว่าทุกคนต้องรีบไปตกก่อนที่มันจะปรับนะ ก่อนที่มันจะเนิฟนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็ตกไปจนกว่าจะได้ปลาฉลามวาฬนะ เพื่อนๆว่าผมจะได้ปลากี่ตัวครับ จากการตก จุดเกิดจุดนี้ ไม่ได้ตัวเดียวก็ว้าวเลยใช่ไหม แต่เมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่งนะ แต่ว่า ปลามันยังไม่ได้ถูกดีลีทนะ เพราะว่าวิญญาณมันดึงขึ้นมา ลองมาดูจุดนี้ ลองมาดูจุดนี้ จังหวะนี้ เพื่อนๆต้องว้าวแน่ๆ กินแล้วครับ ตัวที่ต้องการ มันจะสปีด เขาเรียกว่ามันจะดึงปลาช้ามาก เพราะว่ามันมีน้ำหนักเยอะมาก น่าจะเป็นปลาที่เยอะที่สุดในเกมแล้วปะ หรือมีปลาตัวไหนที่เยอะกว่านี้ อ้าว จะขึ้นแล้วนะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ขึ้นไหม ดู ผมได้2ตัวคู่กัน ถ้าไม่มีคลิปทุกคนจะคิดว่ายังไง <laughs> คือจุดเดียวนะ ผมได้3ตัว บ้าไปแล้ว ดีนะ นี่นะ3ตัวนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปตกฉลามหัวค้อนกันต่อนะ จะดูดิว่าฉลามหัวค้อนจะ มีแบบเมื่อกี้อีกไหมครับ3ตัวแบบเมื่อกี้นะ ฉลามหัวค้อนนี่ก็กินยากเหมือนกันนะ <laughs> อยากจะเชื่อนะครับ โอ้โห ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงถึงหรือเปล่า มันจะมีแบบเมื่อกี้อีกไหมแบบตกแบบธรรมดาแล้วได้มา เอ้า เหมือนกัน <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับอันนี้นะอันนี้ของจริงนะตัวที่กินนะ โพซี่สปีดมันจะช้าๆนะโอ้ไม่มีเบิ้ลนะไม่มีเบิ้ล <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปตกฉลามขาวกันต่อ โอ้โหวันนี้มาล่าฉลามให้ดูนะครับ ฉลามขาวนะ ว่ายอยู่ข้างหลังนะ นะว่ายอยู่ใต้เรือนะ ฉลามขาวนะ มีไหมจะมีแบบเมื่อกี้อีกไหมครับวิญญาณดึงขึ้นมาก่อนที่ปลาจะกิน เฮ้ยเฮ้ย What? โอ้โห มันจะเกินไปแล้วนะอย่างนี้ปลาล้นตลาดเลยนะ โอ้โหครับทุกคน อ่ะของจริงมานะของจริง ถ้าสปีดช้าๆเนี่ยใช่แน่ครับฉลาม เพื่อนว่าไง เรามาดูว่าปลาตัวนี้เบิ้ลไหมเบิ้ลไหม ฉลามขาว ตัวเดียวนะวิญญาณไม่ทำงานนะถ้าวิญญาณดึงฉลามขาวขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะว้าวมากเลยนะ สรุปผมได้ปลาไปทั้งหมด ฉลามวาฬ3ตัวฉลามหัวค้อน2ตัวก็ฉลามขาว2ตัวจากจุดเกิดแค่เพียง อันนี้นะอันนี้ฉลามขาวนะ2ตัวแล้วก็ฉลามหัวค้อนอีก2ตัวนะ ส่วนปลาฉลามวาฬได้ทั้งหมด3ตัวรวมเป็น7ตัวนะ จุดเกิดแค่3จุด ผมเล่นไป7ตัว โอ้โหครับ ถ้าทุกคนพร้อมใจกัน ไม่ตกสมมติว่าปลาฉลามกินอ่ะเอาให้เบ็ดมันขาด คิดว่าเราจะดึงปลาฉลามวาฬได้กี่ตัวครับ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่า ทุกคนได้กี่ตัว <coughs> นะ เบ็ดวิญญาณนี่โกงเกินนะ อย่างดีหมดเลยนะผมไปทำเป็นแฮตตี้นะเพื่อที่จะให้โยนเบ็ดแล้ว ตกลงมาเลยโกงไหมครับ รีบตกก่อนนะครับที่มันจะปรับ ใครที่ดูคลิปจนจบนะ ผมจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าผมจะมีอะไร นี่นะ ผมจะเอาปลาฉลามวาฬนะ ได้เมื่อกี้นะ3ตัวนะครับ เอามา เรียกว่า resize นะรีน้ำหนัก สุ่ม buff ใหม่สุ่มหาน้ำหนักใหม่มันมีโอกาสขึ้นและลงเราจะเสียแค่338 C นะ นี่นะ จาก 8,000 กิโลนะรีไปรีมา รีว่าได้เป็นน้ำหนักเท่าไหร่ ถ้าใครทายถูก หรือดูคลิปจนจบแล้วพิมพ์คอมเมนต์มาว่าผมได้น้ำหนักเท่าไหร่นะ ผมจะสุ่มชื่อ คนที่ พิมพ์มาถูกนะว่าปลาที่ผมตัวที่ผมจะแจก ที่ผมนั่งรีอยู่เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่1รางวัลนะ เพื่อนๆอยากได้ไหมลองคอมเมนต์กันมานะครับว่า น้ำหนักที่ผมรีได้เท่าไหร่แล้วตามด้วยชื่อ ID นะไอชื่อแอดนะผมจะตามไปแจก คุณไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟผมก็ตามคุณไปแจก อะไรลองดูนะมันได้ big แล้วนะเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกัน มันเพิ่มไป 7,000 กว่าเลยนะอู้ ใหญ่ไหม เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่ามันเท่าไหร่นะเดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆนะครับว่า มันมีน้ำหนักเท่าไหร่ เอา แจก1รางวัลนะ แจก1รางวัลนะไอ้ที่ เห็นแล้วลองคอมเมนต์มาว่าน้ำหนักที่ผมจะแจกมันเท่าไหร่ เอากันไปเลยนะเดี๋ยวสุ่มให้นะ แจกวันที่22นะ มีเวลาให้คอมเมนต์2วัน22ตอนไลฟ์นะ22ตอนไลฟ์ครับ18 นาฬิกาถึง20 นาฬิกานะครับ นี่ ขอบคุณครับ
I'm in love with the shape of you. I'm in love with the shape of you.